สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สระแอคเวนเตอร์ครับวันนี้ก็ มาลงงาน บ่อใหม่ครับ โคกหนองนาบ้านทำนบครับกับ จานเจด กับเจ้า เอส เอ็ม สองร้อยของเราเนาะวันนี้ จานปั๊บน่าจะเมาค้างจานเจดจัดการต่อครับ การมาเปิดบ่อใหม่เป็นโมเดล อ ของ การออกแบบของเทศบาลกระสังเทศบาลตำบลหนองเต็งกันครับ ก็จึงมาลงเมื่อกี้ครับ ก็เส้นทางนี้ยากลำบากมากครับเดินมาเป็นเกือบสองกิโล เพราะ รถ เทรลเลอร์มาไม่ถึง นะสถานที่ก็ วันนี้ไม่น่าจะยากครับ น่าจะน่าจะไม่ค่อยมีปัญหาถ้าพูดไปแล้ว ก็ดินตรงนี้ก็จะโยนลงมา ในร่องน้ำนี้ด้วยครับ ที่ทิ้งดินก็ไม่น่ามีปัญหาครับ สถานที่ของแก ที่ทิ้งดินครับผม อันนี้เป็นบ่อบ่อสองบ่อสองก็อยู่ฝั่งนี้ อ่าด้านนี้แกจะ ชอบปลูกป่าครับตอนนี้มีแต่ต้นสัก ยางนาที่มีหมดครับตรงนี้แกเป็นคนชอบแกชื่อว่าพี่กินครับผมเนาะ อันนี้ก็ของเราก็เพิ่งได้เริ่มงาน อ่าบ่อนี้กะว่าจะจะให้จบภายใน อ่าอยากให้จบภายใน สามวันนี้ครับไม่รู้จะเป็นยังไงถ้าไม่มีอุปสรรคน่าจะไม่มีปัญหาน่าจะจบ เดี๋ยวติดตาม ผลงานของจานเจดกันครับกับเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม รุ่นเข็นของเรา อันนี้จานกล้องก็ยังอยู่ที่บ้านเสม็ดอยู่ครับตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์เนาะพิกัดใกล้ๆกันในตำบลเดียวกัน น่าจะจบงานวันนี้แหละครับ แต่วันนี้ก็น่าจะได้ย้าย ไปทำที่พระป่าชัยสักแปลงหนึ่งก่อนครับก็ รับปากเจ้าหน้าที่เขาไว้แล้ว ก็เลยต้องไป จะมาดู วันนี้ก็ได้เห็นฝีมือจาน เกียรติเต็มๆนะครับว่าเข้าใจงานหรือเปล่า เนาะ เข้าใจงานหรือเปล่า อันนี้จะลงทำเป็นรอบไปก่อน อ่าแล้วแต่สไตล์การทำงานครับ จะดึงให้รอบไปก่อน การเกียรติก็จะดึง อ่าจะดึงเป็น นะครับ ดินข้างล่างข้างหน้านี่ฝนตกเมื่อวานเละตุ้มเป๊ะเลยครับ แต่ข้างล่างนี่ใช้ได้เลย แน่นครับ นะครับ ฝีมือการเจดของเรา รอทั้งข้าวแล้วรอทั้งน้ำมันครับข้าวยังไม่ได้กิน อันนี้จะเป็น แปลงของแกจะปลูกต้นไม้ไปเยอะแล้วครับ พยุงยางนาสักทองที่มีหมดครับ คันดินของเราก็จะขึ้นโยนขึ้นมาก่อน ดูการทำงานของเจ้า เอส เค สองร้อย เอส เอ็ม สองร้อยของเรา ถือว่าน้อง ประสบการณ์ใช้ได้นะครับ ก็ให้เรียนรู้กันไปเพราะแบบมันออกมาแต่ละตัวไม่เหมือนกัน ก็ให้น้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ จะได้มีประสบการณ์ในการทำงานช่วยทีมงานเราไปได้ อีกยาว งาน ได้ทำทั้งปีครับผม ปัญหาเรื่องงานไม่ยากครับมันจะเป็นปัญหาเรื่องของคน ทีมงานก็อาจจะ เหนื่อยล้ากันมั่ง ก็ถือโอกาสพักผ่อนไป ก็ถือว่าน่าเสียดายเพราะว่าเจ้าคูโบต้ายูห้าของเราก็ทำงานได้เต็มที่แต่เราไม่มีคนขับวันนี้ เสียดายครับเพราะว่า มันได้งานนะครับผมถือว่าได้งานมากนะครับ เป็นคันเล็กถ้าคนขับเป็นก็ได้งานได้งาน ทีนี้เรามาเสียโอกาสตรงนี้ไป พื้นที่ของแกสวยมากครับแกชอบเรื่องของการ ทำ สวนป่า เกษตรพอเพียงนะครับ สถานที่แก ร่มรื่นมากครับ น้องเจ้าหน้าที่ของกระสังมาก็ที่รับผิดชอบหน่วยงานก็ มานั่งคุมงาน หน้าเขียวหน้าดำกันหมดแล้วครับเหนื่อยกันทุกคนเนาะ นี่ น้องอาจารย์เจตกัน แต่ถือว่าวัยรุ่นก็ไฟแรงนะครับมารวดเร็วทันใจทำงานไม่เชื่องช้าแต่ก็ บอกน้องให้ระมัดระวังหน่อยเพราะว่าการใจร้อนไปก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเพราะว่าหนึ่งอันตรายรถเราเป็นรถใหญ่ เนาะกลัวจมกลัวล้ม ต้อง ระมัดระวังเรื่องนี้ คือใจร้อนไม่ได้นะครับแบบนี้ใจเย็นๆ ทำงานต้องสุขุมครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสุร